เรียนคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานที่เคารพทุกท่าน ขอนำเสนอประวัติส่วนตัว นายอนุสรณ์ ขวางกระโทก ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไร่ทองคูณคุรุราษฎร์สามัคคี เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเก้า จบการศึกษา ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต เอกบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ผลการปฏิบัติงานในรอบ หก เดือน จากนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมา เขต ห้า ได้กำหนดรูปแบบการบริหารสถานศึกษาสู่ความเป็นเลิศ โดยใช้รูปแบบคูณโมเดลในการดำเนินงาน นายอนุสรณ์ ขวางกระโทก บริหารงานและนำนโยบายของสำนักงานเขต มากำหนดเป็นนโยบายการทำงาน สิบ ข้อ ดังนี้ หนึ่ง สถานศึกษาปลอดภัย สอง ปฐมวัยเน้นพัฒนาการ สาม นักเรียนอ่านเขียนได้คิดเลขเป็น สี่ มุ่งเน้นพัฒนาตามหลักสูตรฐานสมรรถนะ ห้า อนุรักษ์ความเป็นไทย หก ใส่ใจสิ่งแวดล้อม เจ็ด น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง แปด คู่เคียงระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เก้า ปรับเปลี่ยนใช้เทคโนโลยีสร้างงานวิถีใหม่ และ สิบ ประสานภาคีเครือข่ายร่วมพัฒนา กรอบการดำเนินงาน สาม มิติ โรงเรียนบ้านไร่ทองคูณคุรุราษฎร์สามัคคี กำหนดมิติสู่ความสำเร็จ ดังนี้ หนึ่ง มิติด้านกายภาพ มุ่งเน้นโรงเรียนน่าดู สะอาดร่มรื่น สวยงามและปลอดภัย สอง มิติด้านสังคม มุ่งเน้นโรงเรียนน่าอยู่ การอยู่ร่วมกันด้วยความปรองดอง ช่วยเหลือเกื้อกูล การทำงานเป็นทีม การสร้างขวัญกำลังใจ การประสานเครือข่ายร่วมพัฒนาทั้งภายนอกและภายใน สาม มิติด้านวิชาการ มุ่งเน้นโรงเรียนน่าเรียน ผู้เรียนมีคุณภาพ ครูมีทักษะในการจัดการเรียนการสอน มีการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน มีระบบประกันคุณภาพภายใน มีระบบการนิเทศภายใน มีกระบวนการ พี แอล ซี เพื่อมุ่งสู่คุณภาพผลสัมฤทธิ์ที่เป็นเลิศ วิธีการดำเนินการตามกรอบการดำเนินงาน สาม มิติ ดังนี้ มิติด้านกายภาพ วิธีการดำเนินการมิติด้านกายภาพ การปรับปรุงภูมิทัศน์โรงเรียนและอาคารสถานที่เพื่อให้โรงเรียนน่าดู สร้างจุดเช็คอินของโรงเรียน การปรับปรุงซ่อมแซมประตูห้องเรียนในโรงเรียนเพื่อให้เกิดความปลอดภัย การสร้างและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ทั้งภายนอกและภายใน เพื่อพัฒนาตามสมรรถนะและเพิ่มกระบวนการเรียนรู้ของนักเรียนอย่างหลากหลายและเหมาะสมตามวัย มิติด้านสังคม มอบหมายงานให้ครูรับผิดชอบตามความรู้ ความสามารถ และความถนัด จัดทำโครงการสร้างขวัญและกำลังใจ การยกย่องเชิดชูเกียรติให้กับคณะครูที่ได้รับรางวัล การสร้างเครือข่ายร่วมพัฒนาสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมของโรงเรียน มิติด้านวิชาการ ส่งเสริมให้ครูมีการวิเคราะห์และปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาอยู่เสมอ ดำเนินการนิเทศ กำกับติดตาม ให้คำแนะนำกับเพื่อนครู และส่งเสริมพัฒนาครูอยู่เสมอ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูจัดทำการเรียนการสอนรูปแบบออนไลน์ในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ส่งเสริมให้ครูมีการพัฒนาตนเองและเข้ารับการประเมิน ผลการดำเนินงาน สาม มิติ ผลการดำเนินงานมิติด้านกายภาพ ทำให้โรงเรียนมีความสะอาด ร่มรื่น สวยงาม มีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ โรงเรียนมีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพิ่มขึ้น มีระบบ ไวไฟ ที่ครอบคลุมทั้งโรงเรียน เอื้อโอกาสการเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ในระบบดิจิทัล ผลการดำเนินงานมิติด้านสังคม ครูและบุคลากรมีขวัญและกำลังใจที่ดี มีความสุขในการปฏิบัติงาน และมีผลงานเชิงประจักษ์ที่ได้รับรางวัล โรงเรียนได้รับการสนับสนุนจากหลากหลายเครือข่าย โรงเรียนเป็นที่ยอมรับของชุมชนและหน่วยงานต่างๆ และมีส่วนร่วมในการสนับสนุนกิจกรรมของโรงเรียนเป็นอย่างดี ผลการดำเนินงานมิติด้านวิชาการ โรงเรียนมีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของโรงเรียนในปัจจุบัน ครูใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนมากขึ้น ครูเข้ารับการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ทั้งจากหน่วยงานของภาครัฐและภาคเอกชนที่จัดขึ้น นำมาปรับเปลี่ยนวิธีในการดำเนินงาน ส่งผลต่อการบริหารสถานศึกษา ขอขอบพระคุณคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงาน เพื่อเลื่อนเงินเดือนในครั้งนี้ เป็นอย่างสูง